เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมมีใครส่งบอกมาให้เล่นเกมนี้มาเต็มไปหมดเลยนะครับผมใน Ranch Simulator นะครับ ถ้าเมื่อวานเพื่อนๆมีเพื่อนเยอะๆนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเป็นมีสแปมมีอะไรแบบนี้นะครับ มามาแบบว่าพูดถึงเกมนี้กันเพียบเลยแต่ผมไม่ได้คลิกไปหรอกนะครับเพราะแต่ว่าพอผมมาดูแล้วนะครับ แม่งเป็นเกม popular จริงๆนะครับอยู่อันดับห้านะครับ ชื่อเกมใหม่นะครับ เกมใหม่ชื่อ Pet Ranch เอ้ยไม่ใช่ชื่อเกมใหม่ชื่อ Pet Ranch Simulator นั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมากับเกมแนว Simulator แบบใหม่อีกแล้วนะครับผม แล้วเราจะมาลองดูเลยดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับผม โอเค โอเค เรียบร้อยไหนดูซิ Equip Pet โอ้โหได้ตังค์เรียบร้อยสิบสิบบาทต่อวินาที โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะบอกว่าเกมนี้น่าจะง่ายอยู่นะ มีการแบบว่าได้ตังค์สิบบาทต่อวินาทีแล้วง่ายเหรอ เอ่อ มันคล้ายๆ Egg Inc เลยนะ เอ่อ แสดงว่าหมาของผมจะออกไข่ทองคำใช่ไหมครับ เนี่ยครับหมาของผมอยู่นี่นั่นเอง บอกว่าทิปให้ equip other pet ด้วยมา ผมจะลอง equip สามตัวนี้ดูเป็นไง เป็นไง โอ้โห โอ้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 ขึ้นขึ้นเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับผม โอเค แล้วจากนี้เขาให้ไปทำอะไรไปเปิดไข่เหรอ อ๋อ นี่ไงได้ได้ตังค์ครบพันห้าแล้วก็คงต้องไป อ๋อใช่ครับ ซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับ คล้ายๆ เอ่อ คล้ายๆอะไรวะเกมเกม simulator ทุกแบบอะจะต้องมีสัตว์เลี้ยงครับผม ต้องมีสัตว์เลี้ยงที่เปิดไข่นั่นเองนะ โอเค เปิดเปิดไปเถอะไป เปิดเลยซื้อเรียบร้อย ซื้อละอะไร common นะครับผมได้ common อีกแล้วนะครับ โอเคนะครับผมเรามาลองดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าสัตว์ที่ผมซื้อมามันเอาไปทำอะไรได้บ้าง โอเคนะครับ <coughs> ตอนนี้เรากลับมาที่ฟาร์มของเราแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะมี เอ่อมีตังค์ให้ซื้อตอนแรกกูคิดว่าจะไม่ซื้อนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันดูดิโหเพื่อนๆดูดิสิบเก้า Robux ได้ตั้งหนึ่งล้านได้เยอะมากเลย โอ้โห เพียงแค่เราจ่ายสิบเก้า Robux นะครับผมเราก็จะได้ตังค์หนึ่งล้านแล้วก็เทพทูในเกมนี้แล้ว โอเค สุดยอดเลยนะครับผมเราจะลองซื้อเงินหนึ่งล้านบาทกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ได้เวลาซื้อแล้วนะครับผม โอเคโอเค ตอนนี้เราก็ได้ซื้อเงินหนึ่งล้านละเดี๋ยวผมไปเปิดสัตว์แพงๆเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นอะไรว่ามีน้ำตกมีอะไรด้วยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะใส่เอ่อหมาป่าตัวนี้เข้าไปเลยนะครับผมโอเคเฮ้ยตรงนี้มีอะไรเหรอเฮ้ยเราคลิกเอาตังค์ด้วยเลยสุดยอด เราคลิกเอาตังค์จากสัตว์ได้ด้วยนะครับผม โอเค เป็นอะไรที่เทพมากๆเลยนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นเกมแนว simulator ที่มาแหวกแนวไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ปกติสัตว์จะช่วยเราหาเงินนะครับ แต่นี้มันหาเงินให้เราเองเลยนะครับผม แทนที่เราจะช่วย เราจะให้มันช่วยเราหาเงินนะครับ มันจะหาเงินของมันเองโดยที่เราไม่ต้องไปช่วยอะไรมันเลย แต่จากเกมอื่นนะครับ เกมนี้มันก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ โอ้โห ได้ละได้ละได้ละสุดยอด สุดยอด โอเค โอเค มาอันแรกก็ได้ rare แล้ว ผมจะบอกว่าเอ่อแอนิเมชันเปิดไข่แม่งเพลียโคตรๆเลย ดูดูดูมีสอง action หนึ่งเอ่อ ไข่ไปเอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวา มึงตั้งใจจะทำอย่างนั้นใช่ไหมโอเค ไปโอเค เรียบร้อยแล้วก็ได้เปิดไข่เข้าไปสามฟองแล้วครับ ตอนนี้ตังเราก็เหลือลดลงแล้วนะครับ โอเค ไปมาดูโค้ดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคโค้ดนี่ก็คือเอ่อเพชรหนึ่งพันนะครับ เพชรหนึ่งพันนั่นเองนะครับ ผมจะได้ตังค์ในสิบนาทีที่เราจะได้นะครับ ten minute worth of coin นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันนะครับ แล้วแต่ stat ของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร stat น้อย stat เยอะก็ได้ตังค์ไม่เท่ากันนะครับผมเป็นเกมที่สุดยอดมากๆ เพราะว่าไม่งั้นโค้ดก็แม่งไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเกิดว่ามันได้ตังค์เหมือนสำหรับ beginner โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่เทพทรูมากเพื่อนๆอาจจะได้ไม่กี่พันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเทพทรูสุดๆไปเลย เพื่อนๆก็จะได้หลายล้านเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประมาณห้าแสนนะครับ โอเคโอเค ตอนนี้ผมได้ one million baby serpent แล้วนะครับ ผมได้เป็น เอ่อ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ โอเค สัตว์เลี้ยงนี่ก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ ต่อวินาทีนะครับ โอเค ผมจะบอกว่าเกมนี้ก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ โอเคนะขอดูซิเราแล้วเราอัปเกรดฟาร์มเราให้ใหญ่ขึ้นนั่นสุดยอดเลยนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เราไปเปิดไข่ต่อดีไหม ไปเปิดต่อได้เลย เชี่ย common โอเค เป็นอะไร rare เออ ได้ rare แล้วครับ ได้ rare แล้วครับ yes เย้ โอเค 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 อย่างน้อย common ก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็มีตัว rare ตัว common ตัวอะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับผม ไหนดูซิ เฮ้ย มันอัปเกรดได้ด้วย เฮ้ย อัปเกรดได้ด้วย โอเค ตอนนี้ผมได้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ล้านแล้วครับ นั่นเป็นโค้ดอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค จะสังเกตว่าตอนนี้ผมก็เริ่มมีเพชรเยอะแล้วนะครับ ในฟาร์มผมนะครับ เริ่มมีสัตว์เลี้ยงเยอะแล้ว เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะขึ้นเรื่อยๆสิ เออ ผมก็อยากลองดูวันที่เรามีสัตว์เลี้ยงเยอะๆเหมือนกันนะครับผม โอเค ถ้าถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อไปนะครับ ก็คอมเมนต์บอกข้างล่างเลย อันนี้จะเป็นเรื่อง rebirth นะครับผม เพื่อนๆสามารถ rebirth ได้หนึ่ง rebirth ห้าร้อยล้านนะครับ ถือว่าแพงมากเลย อะไรวะ อินไว้เพื่อนแล้วได้ได้ตังค์ด้วยเหรอเนี่ยขอดูดิ เป็นไงอะเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้ แล้วก็เราก็จะได้ตังค์ไหนดูดิ อินไว้ อินไว้ เอ่อ เดี๋ยวนะ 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 ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะทำดีหรือเปล่า แต่ถ้าเราชวนเพื่อนมาเราก็จะได้ได้อะไรวะ สงสัยจะได้สัตว์เลี้ยงพวกนั้นแน่เลยไป เราลองอินไว้กันดูเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อินไว้ไปทุกคนเลย โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นผมส่ง message ไปหาเยอะหรืออะไรประมาณนี้ ก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ส่งอินไว้มาหลายคน โอ้โห
Oh my god.
ตังได้ตังค์เยอะจัง โอ้โห สุดยอดนะครับผม โห ได้ตังค์เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห การอินไว้เพื่อนก็จะทำให้ได้ตังค์เต็มมาหมดมหาศาลเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็ได้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ตังค์ตั้งหนึ่งหมื่นต่อวินาทีนะครับ เวอร์มากเลยอ่ะ โอ้โห ผมจะบอกว่าการที่ผมเปิด เอ้ยเอ้ยงั้นเราอินไว้กันต่อดีกว่าครับ โอเค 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 เราจะอินไว้กันต่อเลยนะครับผม ไหนดูซิว่าจะเจออะไรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเราอินไว้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เรียบร้อยผมก็ได้อินไว้แล้ว เจ็ดจุดเก้าสาม ล้านนะครับผมอินไว้ครบร้อยคนแล้วนะครับผม ในเมื่อเราอินไว้ครบร้อยคนแล้วจะได้ฟีนิกซ์นะครับ ที่ได้สี่หมื่นต่อวินาทีนะครับ ผมรู้ที่มาแล้วว่าทำไมมีคนส่งข้อความขอเล่นเกมมาให้ผมเยอะแยะ แล้วผมก็ได้ส่งไปให้คนอื่นเยอะเหมือนกันนะครับผม เพราะอย่างนี้นี่เอง เพราะมันได้อะไรที่โคตรเทพนะครับ หลังจากที่เราส่งไปแล้ว ก็ผมก็ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ ผมขอโทษจริง ๆ นะครับ ที่ผมส่งคำชวนไปเยอะแยะมากมายนะครับผม ตอนนี้เราจะมาลองเปิดไข่ อันที่แพงที่สุดในเกมกันเลยดีกว่านะอะไรบราววูฟได้ uncommon นะครับผม โอเค เปิดใหม่คราวนี้ เรียบร้อยได้ละ epic ครับผม เอ๊ะ ผมสงสัยจริงๆเลยถ้าสัตว์มันฟาร์มให้เราไปเรื่อยๆ อย่างนี้เราปิดคอมแล้วเปิดออกมามันจะได้เงินไหมผมตัดมาดูตอนเช้านะครับ นี่ก็เป็นตอนเช้านะครับผม โอเค ผมจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆปิดคอมหรืออะไรไปนะครับผม สัตว์ของเพื่อนๆจะทำตังค์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม โอเค ผมจะบอกว่าเกมนี้นี่ก็สุดยอดมากๆเลยนะครับ ที่มีฟีเจอร์การ เอ เอฟ เค อย่างดีเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ